สวัสดี เคยเอง <laughs> เคยอยู่ใครก็ไม่รู้อะ โอเคสบายมันมันต้องผูกตรงไหนอะ
เออ ก็ต้องแกะออก แล้วก็
อันอัน
เฮ้ยเฮ้ยเคอเคอแกะ แล้วก็แล้วก็ค่อยๆผูก ตอนนี้เคอกำลังทำเอ่อ
เหมือนเหมือนซ่อมรถอะเหมือนซ่อมอยู่
ทำภารกิจหลัก ตอนนี้เราอยู่กันที่หัวหินค่ะ เออก็
อันนี้แน่นยังคะ
แน่นแล้วแน่นแล้ว ก็ เอ่อ คนเยอะมาก
แล้วตรงไหนอีกต้องตรงไหนอีก
คอคอคอ
อ๋อคอเออ
แล้วก็แล้วก็เครื่องกำลังแบบกำลังซ่อมแบบซ่อมเอ่อซ่อมรถตอนนี้รถพัง
ฟังจริง
รถพังแบบแบบล้อออกล้อโผล่ล้อโผล่
อืม รถแบบรถรถรถแบบ damage แรงแล้วนะ รถนี้
ค่ะแน่นแน่นไป
รถรถ จริงเหรอ
อืออือ
โอเคยัง
ประมาณอีกนิดนึง
โอเคยัง
เออเออ อย่าอย่าพันกับผมนะ ตอนนี้คือแบบหน้าแดงหน้าแดงมากค่ะ
จริงเหรอนี่เครื่องหน้าแดงเหรอ จริงเหรอ
จริงค่ะ
นี่คือพยายามแบบถ่วงเวลา
แล้วก็
อ๋อผม ชีวิตนี้ไม่รู้ไม่รู้ ผมจะมาทำแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะผมต้องมาทำแบบนี้ทำไม ผมต้องไปกินนี่ให้คนอื่นคืออะไร
Cookin Soul, Cookin Soul.